แน็กเฮ็ดหยัง ฮะ
ม่วง
เอาบักอันนี้แหม คือกินทั้งหน่วยจั่งซั้น
ห้ามเด็ด
ฮะ
ห้ามเด็ด
อุ้ย เฮ็ดไปทั่วแท้ แน็กยางกินปากมันเด้นั่น
กลาง อร่อยไปก่อน จะหัก
มันแซ่บบ่
แบบ นี่ยามเฮาเฮ็ดงานเฮาก็เฮ็ดได้ เฮากินเฮาก็มากัด
ความสามารถพิเศษ ยางเด้อแน็ก ห้ามเด็ดว่าซั่นว่าพี่น้อง ถือถ้วยแจ่วพร้อม แม่กูเกลียดแจ่ว แน็กบ่ส้มติ
บ่ อร่อย
โอ้ น้ำลายแตก แต่ว่ากินบ่ได้ เฮ็ดเวียกไปนำพี่น้อง กินบักม่วงไปพร้อม ข่อยละงึดหลาย ห้ามเด็ดว่าซั่นว่า ป๊า มันกัดอีหลีอะ โพดโพเหรอวะ เบิ่ง ฮอยเจือแก้ว ฮอยเจือแก้วยังอยู่ <laughs> เตะ <laughs> เอาไหม <laughs> แน็ก อุ๊ย อับอาย เอา หลุดแล้ว มันบ่ส้มเลยติ มันแซ่บบ่
ที่ของม่วงมัน
เตะ อันนี้บักม่วง คือบักม่วงอีหยังวะ
ไปดู
มันลูกเยอะมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากกินมาเก็บเอาเด้อที่บ้านวุ้นเส้น ดกแฮง
อู้ ได้ผักด้วย
เขาว่าบ่ให้เด็ดแหม อุ๊ย เสียเงินเด้นี่ เขาว่าบ่ให้เด็ด ทรงผมติอยู่เทิงหัวนั่น
อันนี้
บ่แม่นหมอยหมา <laughs> แน่ อย่ากินคำใหญ่หลายแม่ ย้านมันท้องเสียนี่แหละ มึงบ่อยากบาดมือ มึงต้องเฮ็ดจั่งซี้แหละ อุ๊ย น้ำลายแตก แจ่วแซ่บบ่แม่เฮ็ด เค็มบ่ หึ พอดีบ่
จ้ะ หลายวันนี่สิกิน
เอา เอา ใจเย็น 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 <laughs> ตี มึงกินนะ มันได้ยินเสียงเพลงก็เต้นไปพร้อม เนี่ย เค็ดแข้ว ก็นี่แหม
กินบ่ อร่อย กินสามลูก
โอ้ย คลิปนี้สั้นๆ ค่ะ น้ำลายแตกค่ะ บ๊ายบายค่ะ
พอ